สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการปั้นนะคะ คริสตัลนะคะ คริสตัลพันตองนะคะ การม้วนนะคะกับแผ่นขาวนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะม้วนนะคะ คริสตัลกุ้งนะคะ หรือคริสตัลโคเวตนะคะ เรานำแผ่นสีขาวอย่างนี้นะคะ ไปจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็มาวางนะคะ วาง เสร็จนะคะ เราก็นำกุ้งนะคะ นี่นะคะ คือกุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ กุ้ง สี่ตัวนะคะ แล้วก็ดึงหางออกนะคะ เราจะวางกุ้งแบบนี้นะคะ เรียงกันนะคะ เป็นแนวยาวนะคะ หรือบางคนจะเปลี่ยนเป็นรวงนี้ก็ได้นะคะ เป็นรวงนี้ก็สวยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำสลัดนะคะ มาวางบนตัวกุ้งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะนำข้าวนะคะ มาวางบนตัวกุ้งกับ ผักสลัดนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่หัดปั้นนะคะ เพราะว่าแผ่นสีขาวนี้นะคะ จะลื่นนะคะ แนะนำให้ทำข้าวในรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ลื่นนะคะ ปั้นง่ายนะคะ เทคนิคนะคะ สำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดปั้นนะคะ ให้แปะข้าวข้างๆก่อนนะคะ แล้วยกมาแปะที่แผ่นนะคะ นี่นะคะ ให้เท่ากับแผ่นนะคะ บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เราก็จะได้แผ่นข้าวเสร็จนะคะ แล้วเราก็ยกมาแปะนะคะ กับข้าวนะคะ พอดีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็กด กดกับแผ่นนะคะ ให้แน่นนะคะ ข้าวไม่ต้องเยอะนะคะ บางๆนะคะ แล้วเราก็นำอวาก้านะคะ มาใส่นะคะ บนข้าวนะคะ นี่นะคะ สองชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะม้วนนะคะ นะคะ เราก็จะม้วน สำหรับแผ่นขาวนะคะ เราจะต้องรีบตัดนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานแล้วแผ่นจะแตกนะคะ ปั้นเสร็จปุ๊บเราจะต้องรีบตัดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้คริสตัลนะคะ คริสตัลกุ้งนะคะ นี่นะคะ เป็นขั้นตอนการเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการตัดนะคะ บางคนอาจจะตัด หก บางคนอาจจะตัดแปดนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนนะคะ ตัดกลางก่อนนะคะ ปึ๊บ นะคะ ถ้าจะให้ตัดง่ายนะคะ แนะนำนะคะ ให้เอามีดจุ่มน้ำก่อนนะคะ จะได้ลื่นนะคะ นี่นะคะ เราตัดกลางเสร็จนะคะ เราจับมาทบกันอย่างนี้นะคะ ทบกันอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้คริสตัลกุ้งนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ตัดอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ คริสตัลกุ้ง บางคนอาจจะตัดอีกสองนะคะ ฝั่งละสองชิ้นนะคะ นี่นะคะ คือคริสตัลกุ้งนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าคำใหญ่ไปนะคะ แนะนำให้ตัด ตัด เอ่อ อีกสองชิ้นนะคะ เป็นแปดชิ้นนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่นะคะ คริสตัลกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำคริสตัลอีกนะคะ เป็นคริส คริสตัล ปูอัดนะคะ เหมือนกันค่ะ เราจะนำแผ่น แผ่นขาวนะคะ มาจุ่มน้ำนะคะ ให้เปียกทั่วแผ่นนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะ จุ่มน้ำเสร็จนะคะ เราวางแผ่นเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ แต่ปูอัด เรารอบนี้เราจะไม่วางด้านนอกนะคะ เราจะวางข้างในนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำสาหร่ายนะคะ เอ้ย โทษทีค่ะ เราจะนำมาสลัดนะคะ เราจะนำสลัดนะคะ สลัดมาวางอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมสำหรับมือใหม่นะคะ แผ่นจะลื่นนะคะ แนะนำให้ตบข้าวข้างๆก่อนนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ตบข้าวนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปวางบนแผ่นเลยเนี่ย ข้าวจะลื่นนะคะ จะปั้นยากนิดนึงนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ เทคนิคนะคะ สำหรับมือใหม่ที่อยากทำทานเองที่บ้านนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้แผ่นสี่เหลี่ยมเสร็จ เรานำข้าวมาโปะนะคะ ที่แผ่นนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำแท่งแตงนะคะ มาวางนะคะ นี่นะคะ แท่งแตงนะคะ แท่งแตงหนึ่งแท่ง ปูอัดสองนะคะ เพราะว่าปูอัดสั้นนะคะ ไม่ถึงแผ่นนะคะ เราก็จะได้นี่นะคะ เราก็จะได้ Cristal ปูอัดนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนนะคะ ม้วน นี่นะคะ เราก็จะได้ปู ปูอัดนะคะ ม้วนเข้านะคะ ม้วนเข้า นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะคือ Cristal ปูอัดนะคะ หรือพันตองปูอัดนะคะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นปูอัดอยู่ข้างในกับแตงนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ ต่อไปเราจะทำการตัดนะคะ ทุกครั้งนะคะ เราจะต้องอทำให้มีดลื่นนะคะ แนะนำนะคะ ให้เอาจุ่มน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัดง่ายนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ นี่นะคะ เราจะตัดปลายก่อนนะคะ เพื่อให้สวยงามนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะปึ๊บ เราจะตัดกลางก่อนนะคะปึ๊บ นี่นะคะ เราตัดกลางเสร็จนะคะ นี่นะคะ เราจะตัดเป็นหกชิ้นนะคะ เพื่อไม่ให้แท่งใหญ่จนเกินไปนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ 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 เราก็จะได้ปูอัดนะคะ นี่นะคะ Cristal พันตองนะคะ ปูอัดแตงกวานะคะ สำหรับคนไหนที่อยากทำทานที่บ้านนะคะ ง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็มีแผ่นขาวนะคะ แล้วก็จะมีแตงนะคะ มีข้าว sushi นะคะ มีผักสลัดนะคะ แล้วก็มีปูอัดนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำให้เด็กทานได้นะคะ เพราะว่าปูอัดสุกนะคะ สำหรับ คนที่ไม่กินปลาดิบนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำ Cristal นะคะ Cristal ซามอนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะนำแผ่นสีขาวมาจุ่มน้ำนะคะ นี่นะคะ เรานำแผ่นขาวมาจุ่มน้ำเสร็จนะคะ วางนะคะ เช็ดน้ำออก ซับน้ำออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะนะคะ ไม่ให้ลื่นจนเกินไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนอย่างนี้นะคะ เราจะวางด้านนอกเหมือนกับกุ้งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปลาแซลมอน เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางรวงนี้นะคะ เหมือนกับกุ้งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะวางรวงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสลัดมาวางบนปลาแซลมอนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมค่ะ เราจะนำข้าวนะคะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วางบนปลาแซลมอนกับสลัดนะคะ นี่นะคะ บางๆนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าข้าวเยอะเกินไปนะคะ แท่งใหญ่ๆเกินไปอาจจะทำให้แผ่นนะคะ แตกได้นะคะ นี่นะคะ ตบข้าวเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำข้าวมาวางเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางอวาก้านะคะ ด้านบนข้าวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ สองชิ้น เราก็จะม้วนเข้าเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้คริสตัลนะคะ คริสตัลแซลมอนนะคะ นี่นะคะ คริสตัลแซลมอน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการตัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเช็ดเขียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำนะคะ จากแผ่นนะคะ ทำความสะอาดนิดนึงนะคะ เราจะมาตัดเหมือนกับ คริสตัลกุ้งนะคะ เพื่อให้สวยงามนะคะ ถ้าคำใหญ่เกินไปก็แนะนำให้ตัดเป็นแปดหรือหกนะคะ นี่นะคะ เราจะตัดปลายก่อนนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้สวยงามนะคะ นี่นะคะ ตัดกลางนะคะ ตัดกลาง นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แท่ง นี่นะคะ เราจะได้แท่งคริสตัลนะคะ ซามอนอวาก้านะคะ นี่นะคะ เราก็จะนำมาตัดอีกรอบนึงนะคะ ตัดกลางนะคะ นี่นะคะ แท่งใหญ่เกินไปเราสามารถตัดได้อีกนะคะ สำหรับ ถ้าใครชอบกินคำเล็กนะคะ แนะนำให้ให้ตัดเป็นแปดนะคะ เช็ดเขียงนิดนึงนะคะ ทำความสะอาดตลอดเวลานะคะ ไม่ให้น้ำเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยว แผ่นจะลื่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำนะคะ คริสตัลนะคะ คริสตัลทูน่ามายองเนสนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะนำ แผ่นขาวนะคะ มาจุ่มน้ำก่อนนะคะ ให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วางแผ่นนะคะ วางแผ่นเสร็จนะคะ เราจะนำสลัดมาวางบนแผ่นนะคะ สำหรับการทำคริสตัลทูน่านะคะ ทูน่ามายองเนสนะคะ เด็กๆทานได้ค่ะ เพราะว่า ทูน่านะคะ หรือปลาตงกระป๋องนะคะ เป็นปลาสุกนะคะ เด็กๆทานได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นำข้าวนะคะ มาทำเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม แล้ววางบนแผ่น แผ่นขาวกับสลัดนะคะ ข้าวบางๆนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาวางนะคะ กดให้แน่นนิดนึงนะคะ กดให้แน่นนิดนึง ให้ข้าวเกาะกับแผ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางแตงนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ แตงหนึ่งชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาทูนะคะ ปลาทูที่เราผสมแล้วกับมายองเนสนะคะ นี่นะคะ ดิด ดิด นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะคือปลาทูนะคะ ปลาตงนะคะ ที่เราขยำนะคะ คั้นน้ำออกแล้วนะคะ ใส่มายองเนสนิดนึงนะคะ สำหรับปลาทูปลาตงนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะม้วนนะคะ เหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับ อ่า คริสตัลนะคะ คริสตัล เอ่อ ทูน่ามายองเนสนะคะ แล้วก็แตงกวาด้านในนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดนะคะ เราจะตัดเลยนะคะ เราจะตัดเป็นหกชิ้นนะคะนี่นะคะ เราจะตัดมุมก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อให้สวยงามนะคะ นี่นะคะ ตัดมุมออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดกลางนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แท่งอย่างนี้นะคะ แท่งอ่า คริสตัลทูน่ามายองเนส แตงกวานะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัดกลางอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้คำใหญ่จนเกินไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ปลาทูนะคะ ทูน่านะคะ ทูน่ามายองเนสนะคะ ที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราหงายนะคะให้ดูนะคะ สำหรับ คริสตัลทูน่ามายองเนสนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูชัดๆนะคะ หามุมก่อนนะคะ <laughs> หามุมยังไม่ค่อยเจอ ต้องขออภัยนะคะ นี่นะคะ คริสตัลทูน่ามายองเนสแตงกวานะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินฟอร์มาสนะคะ เมนูต่อไปนะคะ คริสตัลฟอร์มาส แล้วก็อะวาก้า แล้วก็แซลมอนนะคะ เราจะนำแผ่นขาวมาจุ่มเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เราจะได้แผ่นขาวเราวางลงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะนำผักสลัดนะคะ มาวางบนแผ่นขาวนะคะ นี่นะคะ ผักนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะนำข้าวนะคะ มาวางข้างๆ เพื่อทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ กดข้าวนะคะ บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เดี๋ยวแท่งจะใหญ่ไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสร็จนะคะ เราจะนำมา วางบนสลัดนะคะ กับแผ่นขาวนะคะ นี่นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เรานำชิ้นแซลมอนนะคะ นี่นะคะ ชิ้นแซลมอนหนึ่งชิ้น มาวางบนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาอวาก้านะคะ หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะคะ นี่นะคะ อวาก้านะคะ วันนี้สวยมากนะคะ นะคะ ของเรานะคะ เราจะคัดคุณภาพนะคะ ถ้าของไม่ดีเราตีกลับหมดนะคะ ไม่ว่าปลาแซลมอนหรือผักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ ฟอร์มาสนะคะ นี่นะคะคือฟอร์มาสนะคะ เราจะใส่ฟอร์มาสนะคะ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะม้วนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะคือการทำคริสตัลนะคะ ซามอนนะคะ อาวาก้า ฟอร์มาสนะคะ นะคะ สำหรับ ฟอร์มาสนะคะ เวลาเราตัดเนี่ยนะคะ เราจะต้องจุ่มน้ำนะคะ นิดนึงนะคะ ไม่งั้นนะคะ มีดนะคะ จะเลอะแล้วก็เปื้อนไปหมดนะคะ แนะนำนะคะ ให้เอาจุ่มน้ำนะคะ เอามีดนะคะ ที่จะตัดนะคะ จุ่มน้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้คริสตัล ซามอน อาวาก้า แล้วก็ฟอร์มาสนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ เราจะต้องนำไปจุ่มน้ำนิดนึงนะคะ มีดนะคะ ก่อนจะตัดนะคะ ไม่งั้นจะเละนะคะ แล้วก็ฟอร์มาสก็จะติด ติด อ่า ติดมีดนะคะ ตัดออกมาจะไม่สวยนะคะ นะคะ เรามาตัดนะคะ มุมก่อนนะคะ ตัดมุมนิดนึงนะคะ ตัดมุมออกนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ตัดกลางนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้คริสตัลนะคะ คริสตัล ซามอน อาวาก้า ฟอร์มาสนะคะ นี่นะคะ สำหรับคนที่ชอบกินฟอร์มาสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นหกชิ้นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง เอ๊ะ นะคะ นี่นะคะคือคริสตัลซามอน อาวาก้านะคะ ฟอร์มาสนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินฟอร์มาสนะคะ น่ากินมากค่ะ น่ากินมากนะคะ นะคะ เช็ดทำความสะอาดเขียงตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมา เอ่อ ทำแต่เมนูผักนะคะ กับ เอ่อ ฟอร์มาสนะคะ เพราะว่าบางคนไม่กินเนื้อปลานะคะ เราจะห่อเมนูนี้สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อปลานะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำแผ่นเหมือนกันค่ะ นำแผ่นมาจุ่มน้ำนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม นี่นะคะ นำผักสลัดนะคะ มาวางนะคะ สำหรับเมนูนี้เอาใจ เอ่อ คนที่ชอบกิน sushi นะคะ ชอบกิน sushi แต่ว่าไม่กินเนื้อปลานะคะ มีเยอะมากนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ไม่กินเนื้อปลานะคะ จะถามเมนูว่าฉันกินอะไรได้บ้างนะคะ เราก็ทำให้ได้นะคะ สำหรับคนไม่กินเนื้อปลานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตบข้าวนะคะ ตบข้าวเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ บางๆนะคะ ยกข้าวมานะคะ ยกข้าวมาแปะเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ฟอร์มาสเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ฟอร์มาสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่อวาก้านะคะ อวาก้าเสร็จเราจะใส่แตงด้วยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ